โอเค อ่าทีนี้ถัดไปมันจะสลับนิ้วแล้ว เป็นนิ้วกลางใช่ไหมแล้วก็ อ่าถัดไปสลับกันมาเป็นนิ้วชี้ นะ ถัดไป อ่ามันจะสลับกันเริ่มบนแต่ละสาย ทีนี้ เวลาขาขึ้นเนี่ยจะเริ่มนิ้วชี้ อ่า โอเคอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตนิ้วชี้ มือขวา นะ มาลอยแล้ว อ่าถัดไป